เรื่องเล่ากฎแห่งกรรมจากชีวิตจริง กฎแห่งกรรมสามเรื่องชุดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ร้อนเพราะไฟไหม้โหมชโลมโลก พระพายโบกคลายร้อนพอผ่อนผัน แต่ร้อนจากกรรมชั่วที่พัวพัน สิ้นกับกันยังลนเผาคนทำ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ก็กลับมาพบกับกระผมมหาชออีกเช่นเคย กับเรื่องเล่ากฎแห่งกรรมจากชีวิตจริง ซึ่งในคลิปนี้ก็เป็นกฎแห่งกรรมสามเรื่องชุดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ขอเชิญท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน มาติดตามรับฟังไปพร้อมกันเลยนะครับ เรื่องเล่ากฎแห่งกรรมจากชีวิตจริงเรื่องที่หนึ่ง แด่ท่านนั้นถึงตัว เรื่องที่ผมจะเล่าถึงเรื่องนี้เกิดขึ้นกับชายผู้หนึ่งซึ่งผมเรียกแกว่าพี่น้อย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาก็น่าสนใจในแง่ที่เกี่ยวกับการส่งผลจากการกระทำที่เรียกว่ากรรม กว่าสิบปีมาแล้ว พี่น้อยเป็นลูกคนจีนที่สืบทอดการทำการเกษตรต่อจากเตีย แต่แกเป็นคนรุ่นใหม่หัวไวหัวก้าวหน้า ขี้เหนียว ไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียว จนสวนส้มของเตี่ยก้าวขึ้นไปอยู่ระดับแนวหน้าแถวหนองเสือปทุมธานี เมื่อหลายปีก่อนท่านผู้ฟังก็คงจะพอจำได้เกี่ยวกับส้มที่หนองเสือถูกเหน็บแนมว่าส้มเป็นเอดส์ คือมันพิกลพิการไปใบเหลืองลูกร่วง ต้องร้องเรียนให้ทางราชการเข้าไปช่วย บางส่วนก็โทษว่าเพราะมีการไปตั้งโรงงานหรือโรงไฟฟ้าแถวนั้น ทำให้ส้มมีอาการเพี้ยนไป ผลผลิตลดฮวบฮาบถึงขนาดหมดเนื้อหมดตัว ผมจะขอเล่าถึงเรื่องพี่น้อยว่าแกสร้างฐานะจนมั่งคั่งขึ้นมาเพราะแกทำการเกษตรเคมี เมื่อก่อนคนงานหรือแรงงานต่างด้าวไม่พลุกพล่านเหมือนทุกวันนี้ คนงานในสวนของแกไปกว้านมาจากทางเหนือและก็ทางภาคอีสาน แรงงานที่มีอยู่ก็ให้ค่าแรงวันละไม่กี่บาท ไม่มีการแจกข้าวสารหรือพริกกระเทียมให้ที่อยู่อย่างเดียว แต่คนงานทั้งหลายต้องทำงานตามหน้าที่ที่พี่น้อยสั่งไม่มีทางเลือกอื่น คนงานเหล่านี้คลุกคลีอยู่กับปุ๋ยยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าและก็ฮอร์โมนเร่งความหวาน มีหลายคนที่เจ็บป่วยด้วยอาการที่หมอรู้แต่พวกเขาไม่รู้ พิเคราะห์ดูจากความเป็นอยู่ เขากินน้ำฝนที่รองจากหลังคาแน่นอน มันต้องมีสารปนเปื้อน น้ำในท้องร่องที่ใช้อาบใช้ล้างถ้วยชามใช้ซักผ้า เป็นการยากที่จะหลีกเลี่ยงจากการปนเปื้อนของสารเคมีสารพัดอย่างที่พลัดกระจายลงไปอยู่ในน้ำ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีใครคิดถึงเรื่องนี้หรือไม่ แต่ที่แน่ๆพวกเขาก็ยังใช้สารเคมีอย่างสม่ำเสมอต่อไป มันเป็นการสร้างรายได้อันมหาศาล เมื่อผลผลิตของพี่น้อยงาม ลูกสวยรสชาติดี ขายก็ได้ราคาดี คนงานมีหน้าที่ก็ทำไป พี่น้อยก็บริหารไปด้วยวิธีการของแก ฐานะแกมั่งคั่งขึ้นอย่างรวดเร็ว จากที่เคยขับรถปิกอัพเก่าๆก็เปลี่ยนเป็นกระบะรุ่นใหม่ คนงานเจ็บป่วยแกก็มีน้ำใจพาไปหาหมอ ไปก็ไปหาหมออนามัย บางคนสลบเหมือดคาร่องสวน พอไปถึงอนามัย หมอก็ให้น้ำเกลือพักผ่อนสองสามวันก็ทำงานต่อได้ หมอบอกพี่น้อยว่าพวกนี้แพ้สารพิษ พี่น้อยก็ยังทำเป็นปกติเรื่อยมา นับวันการใช้วัตถุเคมีก็ยิ่งมากขึ้น เพราะแมลงดื้อยาหนึ่ง อายุต้นไม้ที่รับเคมีมันก็หมดแรงที่จะกระตุ้นตัวเองให้ได้ผลมากกว่าเดิมอีกหนึ่ง แล้วอาการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพของดินนั่นก็อีกประการหนึ่ง เหล่านี้ทำให้พี่น้อยยิ่งเพิ่มการใช้สารเคมีมากขึ้น ขณะที่คนงานของแกทนไม่ไหวกับกลิ่นเหม็นของสารเคมีแล้วก็เจ็บป่วย เพราะสารเคมีทยอยออกจากงานไปเผชิญชะตากรรมที่บ้านนอก จากนั้นก็มีคนงานรุ่นใหม่ก็มาอีก เป็นระลอกไปอย่างนี้สลับผลัดเปลี่ยนกันไป กระทั่งสวนส้มล้มไปในที่สุด เพราะการลงทุนท่วมต้นทุนที่พี่น้อยเคยรวยเหมือนจะแย่ไปด้วย ในที่สุดก็ขายที่ผืนพิษนั้นไปในสภาพไร่ส้มร้าง หลายปีก่อนถ้าท่านใช้เส้นทางคลองหลวงหนองเสือจังหวัดปทุมธานี พอผ่านย่านที่เป็นสวนส้ม ท่านไม่จำเป็นต้องมีคนมีจมูกไว แต่ท่านจะสามารถสัมผัสกลิ่นยาฆ่าแมลงที่โชยมาจากสวนได้อย่างชัดเจน เพราะกลิ่นของมันรุนแรงมาก ท่านลองนึกคร่าวๆไม่ต้องนึกละเอียด เมื่อคิดถึงคราวที่เรากินส้มกินผลไม้ต่างๆเรากินสารพิษไปมากน้อยแค่ไหน แต่ตอนที่กินจะมีใครคิดบ้าง ฉะนั้น ไม่แปลกอะไรที่สวนส้มแถวนั้นจะเริ่มล้มทีละสวนสองสวน ตอนที่ผมมาเข้าหุ้นทำรัง ต้นไม้กับพี่น้อยในฐานะผู้จัดการด้านหลังของรังไม้ มีเนื้อที่กว้างยกร่องปลูกชมพู่พันทูลเกล้าเป็นชมพู่เขียวเนื้อขาวสวกรสหวาน รูปทรงระฆังยาวคล้ายชมพู่เมืองเพชร ที่ตั้งนั้นประมาณสิบไร่ชมพู่แน่นขนาดพี่น้อยแกใช้คนคุ้มค่า เมื่อคนงานว่างแกก็ให้ไปตัดแต่งกิ่งชมพู่ไปฉีดยาไปเด็ดลูกไม่ให้ดกเกินไป ว่าตามจริงแล้วคนงานของผมก็เต็มใจจะอยู่กับผมมากกว่าที่จะเข้าไปในไร่ชมพู่เพราะเหม็นยาเหม็นสารเคมีมาก ในรังไม้ของผมในฐานะผู้จัดการผมบอกว่า ผมจะไม่ใช้ยา ผมจะใช้สารธรรมชาติเช่นพวกสะเดาสกัด หากใช้ฮอร์โมนผมก็จะใช้ฮอร์โมนที่เป็นสภาวะของชีวภาพเนื่องจากผมเข็ดเพราะตาผมเกือบบอด เรื่องตาเกือบบอดนี้ผมขอเรียนท่านเล็กน้อยว่า ผมเคยใช้เคมีฆ่าเพลี้ยในรังไม้ แล้วผมก็ลืมอะไรไปหมด เมื่อผมทำงานเหงื่อมันออกผมก็ใช้ชายเสื้อมาป้ายเหงื่อที่ตาและหน้าผาก ภายในหกชั่วโมงเท่านั้น แกนตาก็เป็นเม็ดแดง ตรงหัวตาก็บวมเท่านิ้วก้อยผมตกใจมาก ผมไปหาหมอที่คลินิกหมอถามว่าทำงานอะไรผมบอกว่าทำงานต้นไม้ หมอรู้ทันทีว่าผมแพ้เคมี ดีที่มาไวไม่อย่างนั้นตาบอด ผมนึกตามที่หมอพูด เออมันก็น่าจะอย่างนั้น เวลาผมเดินไปโรงเรือนซึ่งมีต้นไม้แน่น หัวไหล่ผมไประกับกิ่งไม้ใบไม้ซึ่งมีทั้งฮอร์โมนและก็เคมีอื่นๆเพื่อบำรุงให้ต้นไม้ใบงาม ใบไม้เหล่านั้นมีสารเคมี มันระหัวไหล่ผมตลอด เมื่อผมใช้เสื้อตรงหัวไหล่เช็ดหน้าและลูกตาก็พอดีผมรับเอาเคมีเข้าตาเต็มๆผมพูดถึงพี่น้อยพูดถึงคนงานและก็พูดถึงตัวผมว่าเราเสี่ยงต่อการใช้สารเคมีมาก จากนั้นก็ถามตัวเองต่อไปอีกว่าเพราะเหตุใดจึงยอมใช้ยอมเชื่อถือสิ่งที่ถือว่าเป็นพิษ ผมตอบได้ทันทีเหมือนกันว่าเพราะความละโมบโลภมาก ผมจึงยื่นคำขาดกับพี่น้อยในวันที่ผมมีผ้าขาวของหมอปิดตาว่า ต่อไปนี้ ในรังไม้จะไม่ใช้สารเคมีใดๆจะใช้วิธีธรรมชาติอย่างเดียว พี่น้อยโกรธ ผมทำต้นไม้มากว่ายี่สิบปี คุณไม่ทำก็เลิกกัน ผมก็โกรธมาก เอางั้นก็เอาครับ แต่ยังไงผมก็ไม่ทำอย่างพี่น้อยทำ ต่อให้เป็นเศรษฐีร้อยล้าน ผมก็ไม่เอาให้ตายเถอะ ผมคิดแล้วก็สงสารลูกน้องของผมที่เป็นคนงานรดน้ำต้นไม้ตัดแต่งกิ่งไม้ ไปจัดสวนด้วยกัน คนพวกนี้ไม่ระแวงระวัยเรื่องเคมีที่ใช้กับต้นไม้ ทั้งที่ผมเตือนอยู่เสมอ เขายังไม่เห็นผลชัดของมันว่าเป็นอย่างไร ได้ค่าแรงซึ่งก็น้อยและก็โดนเอาเปรียบ ขอให้มีชีวิตอยู่ได้ก็พอ แต่ผลระยะยาวมันปรากฏทีละนิดไม่ทันสังเกตเห็น วันข้างหน้าพวกเขาจะประสบชะตากรรมอย่างไร ผมไม่อยากจะนึกเลย ระยะหลังผมก็ยังติดต่อกับพี่น้องเมียของพี่น้อยอยู่ เพราะเธอเป็นครูเช่นเดียวกับเมียผม มีการสื่อสารเพื่อชวนกันไปอบรมสัมมนากันอยู่เรื่อย ผมรู้ว่าพี่น้อย มีเมียน้อย ป่วยเรื้อรังเหมือนโรคครูคีเมีย เม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดง ต้องถ่ายเลือดกันครั้งละหลายหมื่น แต่ที่น่าคิดก็คือพี่น้อย เพราะระยะหลังพี่น้อยแพ้ฝุ่น แพ้กระทั่งกลิ่นแป้ง ต้องอยู่ในห้องปรับอากาศตลอดเวลา ไม่อย่างนั้นหายใจไม่ออก พี่น้อยทุกข์ทรมานกับโรค แพ้โรคไปไหนไม่ได้ ออกจากห้องก็ไม่ได้ รถวอลโว่ราคาล้านก็ขับไม่ได้ ตัวก็ป่วยเมียก็ป่วย ในที่สุดร้านค้าที่เคยทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตก็ให้คนอื่นรับช่วงไป ตัวเองบริหารไม่ได้แล้ว ผมนึกดูว่าช่วงหนึ่งที่พี่น้อยทำสวนส้มรุ่งเรืองขนาดเป็นเศรษฐีแล้วก็พังภาพไป แต่ก็ยังดีที่เหลือทุน แล้วเมื่อแกมาทำสวนชมพู่ แกก็ยังใช้วิธีเดิมนั่นคือเกษตรเคมี คนงานทั้งเก่าและใหม่ก็ได้รับชะตากรรมเดียวกัน เช่นเดียวกับผู้บริโภคผลไม้จากสวนของแก ซึ่งเสพสารพิษที่ไม่รู้บรรยะบรรยัง เพียงหวังให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุดเท่านั้น ผมว่าที่มันเกี่ยวข้องแน่นอนแล้วก็เห็นชัดในระยะเวลาสั้นๆ เช่นเดียวกับผลของเคมีที่มันสร้างความเจริญมั่งคั่งให้กับเกษตรกรนายทุนในช่วงสั้นๆ แต่มันก็บั่นทอนผู้อื่นในช่วงเวลาสั้นเช่นกัน ผมมานึกดูว่าความละโมบโลภมากของคนเรา แล้วก็ไม่ใส่ใจว่าผู้บริโภคจะเป็นอย่างไร แล้วก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวมาก เพราะการคิดว่าเราเป็นผู้ผลิต ผู้เสพจะเป็นอย่างไรช่างท่าน เป็นเรื่องน่าเวทนาน่ากลัวและก็เรื่องน่าขมขื่น ไม่กี่วันมานี้เมียผมได้เล่าให้ฟังว่าเพื่อนของเธอโทรศัพท์มาบอกว่า พี่จ้อยเมียพี่น้อยลุกไม่ขึ้น เจ็บโอดเจ็บโอยเพราะเจ็บเอว ส่วนพี่น้อยอาการเหมือนถุงลมโป่งพองทั้งที่ไม่เคยสูบบุหรี่มาตลอดชีวิต ผมรับฟังแล้วก็ไปหยิบหนังสือเกษตรอินทรีย์กับกฎแห่งกรรมมาทั้งสองเล่ม พร้อมกับชั่งใจดูว่า ผมจะอ่านเล่มไหนก่อน เรื่องเล่ากฎแห่งกรรมจากชีวิตจริงเรื่องที่สอง ตั้งหลัก มีหลายคน หลายๆคนถามผมว่า เมื่อตั้งใจทำความดีแล้วเริ่มต้นยังไงหมดหนี้ได้ยังไง ผมก็เลยมารื้อฟื้นความจำดู ตอนนั้นผมไม่คิดอะไรมากคิดแต่ว่าขอเลิกทำความชั่วเลิกทำกรรมขอให้หลุดออกจากวังวนนี้ไปให้ได้แค่นั้น ตอนนั้นเรื่องหนี้สินก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายขนาดว่าจะหมดได้ง่ายๆ คิดแค่เลิกชั่วเลิกละอายเลิกโกหกจะได้มองหน้าพระพุทธรูปได้เต็มตา จะได้รู้สึกว่าคู่ควรที่จะเป็นสามีของภรรยาเป็นพ่อที่ลูกภาคภูมิใจได้ ขอแค่เงยหน้าไม่อายฟ้าก้มหน้าไม่อายดินก็พอ เมื่ออธิษฐานอย่างที่ท่านได้อ่านในเรื่องอธิษฐานหนีกรรมแล้ว วันรุ่งขึ้นก็คิดอย่างเดียวว่าเอาวะ เรามาเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่นี้แหละ พอหันไปหันมาเจอหนังสือจำไม่ได้ว่าเล่มไหนเปิดอ่านเล่นๆเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า ไม่ทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ทำจิตให้ผ่องแผ้ว ผมก็มานั่งนึก เมื่อคืนอธิษฐานอะไรไปวะ จำได้แต่จะไม่โกหกจะถือศีลห้าเลยตัดสินใจถือศีลห้านี่แหละ ง่ายดีโดยเฉพาะข้อมุสาจะเอาให้เคร่ง แต่พอเอาจริงมันไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะมันมีสามระดับคือกาย วาจา ใจ กายก็ยังว่าง่าย วาจาก็พอได้ แหมแต่ใจนี่สิหินน่าดู ในตอนนั้นผมคิดง่ายๆสั้นๆว่าค่อยๆทำค่อยๆก้าวทีละขั้นแต่จะก้าวไม่หยุดคิดว่าจะทำจากง่ายๆค่อยๆไป จะเริ่มจากละลดปลดวางทีละนิดทีละนิด คิดแล้วก็สบายใจใจเบาขึ้น แล้วก็เริ่มจากลงมือทำความสะอาดหิ้งพระก่อนเลย ผมเริ่มจากง่ายๆคือไม่ทำ ไม่ทำอะไรที่คิดว่าผิดศีลเอาศีลห้าเป็นแกนหลัก สำหรับผมข้ออื่นง่ายอยู่แล้วผมไม่ชอบยิงนกตกปลาไม่ดื่มเหล้า ระวังที่สุดก็คือข้อมุสามันเคยตัว แม้แต่เรื่องเล็กๆก็ไม่โกหก อย่างดีก็เดินหนีภรรยาชอบใจมากถามใหญ่เลยผมต้องต่อสู้แทบตายกับจิตที่อยากจะโกหก หลังจากนั้นก็เหมือนที่เล่าในเรื่องอธิษฐานหนีกรรมนั่นแหละชีวิตก็หมุนไปหมุนไปถูกเจ้าหนี้ยึดบ้านใช้หนี้ก็ยอม ความจริงแล้วก็ดีใจแทบตายพยายามขายตั้งนานขายไม่ออกแบงค์จะยึดอยู่แล้ว จากนั้นก็ย้ายกลับไปอยู่สี่แยกบ้านแขกเริ่มขายรถใหม่ ออมน้อยค่อยๆเรียนรู้วิธีการขายรถใหม่ รายละเอียดแตกต่างแต่หลักๆก็เหมือนกันเลยไม่ยาก ที่ยากก็คือไม่โกหก ค่อยๆขายไปได้เงินน้อย แต่ก็ได้มีความสุขครอบครัวกลับมาเป็นสุข แต่ไม่ค่อยมีเงิน พอขายไปหลายๆเดือนก็ขายได้ได้เงินคันละไม่มากแต่เมื่อรวมขายได้แล้วเดือนละหมื่นพออยู่ได้กินน้อยใช้น้อย แต่ก่อนกินก๋วยเตี๋ยวต้องกินสองชามตอนนี้ก็ต้องเหลือชามเดียวก๋วยเตี๋ยวน้ำกินน้ำแกงหมดเลยอิ่มเหมือนกัน เพิ่งรู้จักบุญคุณน้ำก๋วยเตี๋ยวก็ตอนนี้แหละ นึกแล้วน้ำตาซึม ที่แปลกก็คือเหตุการณ์หลายอย่างจะประจวบเหมาะอยู่เช่นลูกค้าที่ขึ้นมาในคิวของผมจะเป็นลูกค้าที่ดีไม่ค่อยมีปัญหา อาจเพราะไม่โกหกพูดกันตรงไปตรงมาราคาผมก็ลดให้ตามสมควร ของตกแต่งก็คิดราคาที่เหมาะสมไม่ได้บวกจนเวอร์ รายที่สำคัญเป็นไต้หวัน เขี้ยวมากเลย ผมก็เปิดบัญชีให้ดูเลยว่าผมมีมาจินเท่าไหร่ทำได้แค่ไหนลูกค้าพอใจมากซื้อ วันไปส่งรถที่โรงงานของลูกค้าถึงรู้ว่าเป็นโรงงานผลิตลูกบาสลูกเทนนิสระดับโลก ของแท้นะครับ เจ้าของโรงงานเป็นคนไต้หวันเหมือนกันเกิดอยากมาดูรถปกติเป็นคนหยิ่ง ชื่อ มิสเหลยเอาเป็นนามสมมุติก็แล้วกัน ผมก็ถามว่า อยากจะซื้อลูกบาสลูกบอลยี่ห้อดังๆไปขายจะได้ไหมครับ มิสเหลยก็มองหน้าอยู่อึดใจหนึ่งแล้วก็บอกว่าได้จะเอาเท่าไหร่ ผมมารู้ทีหลังว่า นโยบายคือห้ามขายยกเว้นประเภทที่ต้องทำลายทิ้งเท่านั้น แต่ของผมได้เกรด เอ บอสใหญ่อนุมัติแล้ว ไม่มีใครกล้าเถียง ผมเอาไปขายทำกำไรอาทิตย์ละหมื่นสองหมื่น ขายอยู่หลายปีจนตลาดอิ่มตัว ก็พอดีมีเรื่องลิขสิทธิ์เข้มมาก จะเอามาขายก็เกรงใจเขาด้วย ที่เหลือก็อย่างที่ทุกท่านทราบ ผมทำมาหากินโดยเอาศีลห้าเป็นที่ตั้ง ละลดปลดวาง ไม่เอาหรูหรา ฟุ่มเฟือย เรื่องเล่ากฎแห่งกรรมจากชีวิตจริงเรื่องที่สาม ตับหวาน เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นจริงกับชีวิตคนคนหนึ่ง มีถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ สภาพทั่วๆไปของท้องถิ่น ปกติถ้ามีงานไม่ว่าจะเป็นงานมหรสพหรืองานประเพณี หรือแม้กระทั่งงานเกี่ยวกับการแต่งงานการตาย อาหารที่นำมาเลี้ยงแขกไม่นิยมซื้อมาจากตลาด ของสดมักนิยมฆ่าวัวฆ่าควายหรือฆ่าสุกร แล่เนื้อมาทำเป็นอาหาร และที่นิยมกันมากก็คือขณะที่กำลังแล่เนื้อเปิดหนังออก หลายคนช่วยกันถือมีดแหลมคม คนละด้าม เถือหนังพอถึงบริเวณหน้าอกจะมีก้อนเนื้อขาวๆ เขาจะเถือและก็แจกกันกินเดี๋ยวนั้น โดยไม่ต้องปรุงรสกินสดๆเลย บางคนบอกว่ามีรสชาติหวานอร่อย อวัยวะส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือตับ ซึ่งมีผู้นิยมกินมากและก็ถือว่ามีรสอร่อยที่สุด ทองมีหนุ่มใหญ่วัยสี่สิบเศษ ทำหน้าที่หัวหน้าหน่วยฆ่าเชือดเป็นประจำแทบทุกงาน ชาวบ้านรู้จักดีไม่ว่าจะเป็นวัวควายหรือสุกร เขาทำมาแล้วหลายปี และแล้วประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวก็บังเกิดขึ้นสร้างความหวาดเสียวให้กับผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง แม้แต่ตัวของเขาเองก็ไม่เคยนึกไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้น เขามีความเชื่อว่าสัตว์ทุกประเภทเกิดมาเพื่อพลีชีพเป็นอาหารของมนุษย์เท่านั้น ไม่เคยคิดมุมกลับเลยว่า วันหนึ่ง บาปตามทัน หรือสัตว์เกิดอยากกินมนุษย์บ้าง อะไรจะเกิดขึ้น วันนั้นในหมู่บ้านกำลังจะมีงานแต่งงาน เจ้าภาพวานให้ทองมีรับหน้าที่เชือดวัวให้หนึ่งตัว เขาก็รับด้วยความเชื่อมั่นในผลงานที่เคยทำมาโดยตลอด แต่การทำบาปกรรมหรือกรรมชั่ว บางครั้งบุญกุศลเก่ายังพอมีอยู่บ้าง กรรมใหม่อาจจะให้ผลช้า ก็เลยทำให้ผู้ทำบาปคิดว่าไม่มีผลอะไร ทองมีก็เช่นเดียวกัน เขาทำบาปฆ่าสัตว์มานานไม่เคยเห็นกรรมอะไรจะตามมาให้ผลแก่เขาเลย เขาก็สรุปง่ายๆว่า บาปไม่มีบุญไม่มี และแล้ววันนั้นก็มาถึงขณะที่ทองมีกำลังนำทีมเชือดทำงานอยู่ หลังจากเขาใช้ค้อนตีบริเวณศีรษะตรงกลางกระหม่อมของวัวจนทรุดลงคุกเข่าหน้า เขาจึงใช้มีดแทงบริเวณขาหน้าเลือดพุ่งกระฉูด ต้องใช้ถังมารองเอาเลือดไว้ จากนั้นก็ช่วยกันเถือลอกหนังและก็เฉือนกินเนื้อบางส่วนดิบๆจิ้มน้ำปลาบ้างไม่จิ้มบ้าง พอผ่าเข้าไปถึงด้านในเครื่องในทุกชิ้นถูกสาวดึงออกมา และก็ตับถือเป็นเครื่องในที่อร่อยที่สุด ทองมีเป็นคนที่มีความชำนาญทั้งการเชือดเฉือนหรือกินสุกๆดิบๆวันนั้นมือขวาของเขาจับมีดแหลมมือซ้ายถือชิ้นตับที่เชือดมากำลังเคี้ยวกินอย่างเอร็ดอร่อย สลับกับมือขวาที่ถือมีดอยู่ด้วยความอร่อยหรือความเพลิดเพลินกับการกินก็สุดที่จะเดา บังเอิญขณะที่เขาใช้มือขวาที่ถือมีดอยู่หยิบชิ้นตับอีกชิ้นหนึ่งยัดเข้าปาก ปรากฏว่าชิ้นตับยังไม่ถึงปาก เขาก็ต้องร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวดเพราะมีดปลายแหลมได้จิ้มเข้าที่เบ้าตาเต็มที่ เมื่อเขาออกแรงดึงมีด ปรากฏว่า ลูกกระตาได้หลุดติดปลายมีดออกมาด้วย เท่านั้นเอง บริเวณเบ้าตาของเขาก็เกิดอาการร้อนวูบมีเลือดกระฉูดออกมาทันที เพื่อนบ้านพยายามห้ามเลือดช่วยแต่ก็ไร้ผล เลือดคนกับเลือดวัวระคนปนกันแล้ว ทำให้เกิดความรู้สึกที่ชวนลันทดสลดใจยิ่งนัก ทองมีเริ่มรู้สึกหน้ามืดเวียนหัวแผ่นดินหมุนคล้ายจะเป็นลม ก่อนที่จะหมดสติล้มฟุบกับกองเลือดบนลานแล่เนื้อวัว เขาพูดคล้ายคนสำนึกได้แต่สายเกินไปว่า ผมได้รู้ว่าบาปบุญมีผลจริงวันนี้เอง จากนั้นเขาก็หมดสติไป จะเห็นได้ว่าบาปกรรมหรือความชั่วคนทำจะเชื่อหรือไม่เชื่อเมื่อทำแล้วย่อมไม่ไร้ผล จะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง แต่ครั้นวาระสุดท้ายหรือวันที่กรรมชั่วหรือบาปกรรมให้ผล ทุกคนจะเกิดความรู้สึกเช่นเดียวกันว่า ทำดีได้ดีจริงทำชั่วได้ชั่วจริง โปรดติดตามเรื่องเล่ากฎแห่งกรรมจากชีวิตจริง กฎแห่งกรรมสามเรื่องชุดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ในคลิปต่อไป